ไม่ตรงจุดนะครับ เรียกใหม่อีกที หมายเลข6นะครับ ยังอยู่ที่ รวมสื่อนะครับ สื่อรวมเพื่อนอุดรธานีครับ ก็เป็น ค่อยๆไล่ขึ้นไปตามริมเส้นฝั่งขวาครับ ถูกใจเข้าไป ยังอยู่ที่ยุติธรรมอุดรนะครับ เป็นลูกเตะฟาวครับ เปิดจังหวะนี้มายังติดผู้เล่นของ สื่อรวมเพื่อนนะครับ25ตัดมาได้ เปิดจังหวะนี้ขึ้นมา ลูกออกข้างไปครับ ยังอยู่ในฝั่งของยุติธรรมอุดรนะครับ 88 17ไหลไป อยู่ในฟาวครับโยนขึ้นมา แม่โดครับยังได้อยู่ครับจังหวะนี้กระชอกล็อกไปแล้วก็แม่มัน แม่ฉกมาเร็วครับ12ทวีศักดิ์เปิดเข้าไป เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับ เปิดขึ้นมา หมายเลข9ครับ ไหลจังหวะนี้ครับติดผู้เล่นของยุติธรรมอุดร โยนขึ้นมา แม่ก็เรียกว่าผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ ทั้งสองทีม อยู่ในครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับในคู่ชิงชนะเลิศ 25ยังอยู่ที่ สื่อรวมเพื่อนครับ รวมเพื่อนสื่อรวมเพื่อน FC อุดร อยู่ในแดนของฝั่งสื่อรวมเพื่อนนะครับ ฝั่งขวา มองแล้วก็โยนเข้ามา กองหน้ามองอย่างเดียวครับเอาละครับลูกนี้หลุดมายังโดนรุมอยู่2ไปไม่ได้ครับออกข้างไป เป็นลูกได้ฟาวล์ครับ เป็นลูกได้ฟาวล์นะครับโยนเข้าไป โขกมาได้ ยังอยู่ที่สื่อรวมเพื่อนครับหมายเลข10โดนแย่งกลับมาได้ครับเอาละครับยุทธบุร ตั้งต้นอีกทีติดผู้เล่นของสื่อรวมเพื่อน ให้ไปทางฝั่งขวาริมเส้นครับไหลไป บอลออกข้างไปครับเป็นลูกได้ทุ่ม ยังอยู่ที่สื่อรวมเพื่อนนะครับ คลุกคลิกคลุกคลิกอยู่หน้าประตูครับ ในที่สุดก็ได้เตะมุมครับ เปิดเข้ามา แล้วก็ได้โขกครับเอาลงหนึ่งจังหวะหมายเลข9ยังได้อยู่ โดนตัดมาได้ครับ ไหลมา แย่งกลับมาได้ครับบอลออกข้างไป ยังได้อยู่นะครับทีม ยุติธรรมอุดร ตอนนี้สกอร์นี้3-1ครับ ทวีศักดิ์ครับหมายเลข12เบียดอยู่2คนครับยังได้ยัง กรรมการเป่าให้รุมลุกได้ฟาวล์ครับ สื่อรวมเพื่อน17มาที่หมายเลข9คืนมา17อีกทีครับ ไปไม่ได้ครับโดนแย่งกลับมา เอาละครับตอนนี้เข้าสู่10 นาทีสุดท้ายการแข่งขัน ไปฝั่งขวาครับกระชากลากมาแล้วครับผ่าน1ผ่าน2ครับลากไป โยนเข้ามา ยังไม่ได้ครับโดนลุมอยู่2ครับไปไม่ได้ต้องคืนหลัง หมายเลข17ครับ ติดผู้เล่นของยุติธรรมอุดรครับ เปิดข้ามฟากมา เอาละครับหมายเลข9จี้เข้าไป กรรมการมาแล้วครับลุยขึ้นมายุติธรรมอุดร ลุยขึ้นมาจังหวะเดียวแบบยาวๆครับยังได้อยู่ 12ครับ12ไม่ฟาวไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จี้โดนเบียดบังไม่ได้ ยังได้บอลอยู่ครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับ เลข12ครับวิศักดิ์เปิดเข้าไป แล้วก็แหมไม่ได้โขกครับ ยังอยู่ที่ สื่อรวมเพื่อนหมายเลข8ตอนนี้ต้องบอกว่าลุยอย่างเดียวครับ ยังอยู่ที่หมายเลข17โดนรุมอยู่3ครับไปไม่ได้ ยุติธรรมอุดร ในจังหวะนี้ก็ ยังอยู่ที่ สื่อรวมเพื่อนครับ ให้มาเอาละครับขึ้นมาเป็นแผงรอเพื่อนมองหาเพื่อน โยนติด เก็บได้ครับ กรรมการเป่าให้เป็นลูกได้ฟาวครับ อีกหนึ่งจังหวะนะครับ ยิงไกลเข้าไป